วันนี้มาสร้างความสุขให้กับผู้อพยพที่
ค่ะ
แจ้งวัฒนะ
ก็ดูแล้วก็คือสิ่งที่เราทำได้นะคะ นอกจากว่าอย่างของคุณบอลเองเนี่ยเขาก็เอาอาหารมาเลี้ยงเนี่ยส่วนตัวนุ้ยเองเนี่ยก็ลงแรงนะคะ แล้วก็มาสร้างความสนุกสนานนะคะ ที่นี่ก็ น่ารักมากๆเลยค่ะ ให้การตอบรับที่ดี แล้วก็นุ้ยเชื่อว่าทุกท่านก็ถ้าอยู่เฉยๆก็คงจะเครียดนะคะ เราเองมาแล้วเนี่ยทุกท่านก็พร้อมที่จะสนุกกับเราค่ะ
เมื่อกี้ทางเข้ามาเป็นไงบ้างคะน้ำ
โอ้โหนุ้ยเพิ่งเห็นว่าแบบน้ำท่วมแบบลึกมากเลยอะค่ะ คือเท่าเอวอย่างนี้เลยอะค่ะ คือน้ำสูงมาก ก็น่าเห็นใจอะนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่แถวๆนี้อะค่ะ
ซีนาเอ
เอาอะไรมา
เป็นไกลอยู่นะฮะ
ก็จริงได้มา2รอบแล้วครับ รอบแรกก็เอาเป็นข้าวเหนียวกับปลาร้าสับของที่ร้านมาให้ ส่วนเมื่อพฤหัสที่แล้วก็เอาเย็นตาโฟมาเลี้ยง 2,600 ชามครับ
เห็นพี่น้องๆที่แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็น่าสงสารนะครับ เพราะว่าต้องอพยพย้ายข้าวย้ายของมานอนเรียงกันอย่างกับค่ายทหารนะฮะ
ไปกับเขาด้วย
ก็การความเป็นอยู่ก็ลำบากอะครับ ก็
แล้วหลังจากนี้ไปมีแผนที่จะไปช่วยที่ไหนบ้างไหม
อ๋อ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ตั้งใน โรงครัวที่ร้าน
พรุ่งนี้เราจะทำครัวกันครับที่ร้านครับ แล้วก็วันพฤหัสจะ กลุ่มเราก็จะไปกับทางพี่เปิ้ลนาคร ออกไปแจกอาหารให้กับประชาชน ประมาณ1,000 ชุด
ที่ไหน
ที่บางบัวทองครับ
ก็จะไปนั่งเจ็ตสกี ให้พี่เปิ้ลขี่เจ็ตสกีแล้วก็ลากเราที่อยู่บนเรือพร้อมกับอาหาร แล้วก็เอาไปให้พี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ คือจะได้ทำปุ๊บแล้วก็จะได้ทำแบบเสร็จแบบใหม่ๆใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเข้าไปถึงให้กับประชาชนเนี่ยได้กินเลย เพราะว่าเราก็น่าเห็นใจนะคะ คือมาแม้ว่าจะมาอยู่ที่ศูนย์นี้เนี่ยเขาจะดูแลดีมากๆนะคะ เพราะว่ามีแอร์ให้อยู่มีห้องน้ำอย่างดีนะคะ แต่ว่าก็นุ้ยก็ได้สอบถามกับประชาชนหลายๆท่านบอกว่าเป็นยังไงสบายดีไหมทุกคนก็บอกว่าก็สบายตัวแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็น่าเห็นใจอะค่ะ
แล้ว
ตอนนี้นะคะมาตามท่อแล้วนะคะ ก็ขึ้นมาประมาณ2 วันแล้วเนาะนะคะ ก็คืออยู่ดีๆก็มีน้ำออกมาจากท่อปกติ น้ำเนี่ยลงไปในท่อ แต่นี้มีน้ำขึ้นมาจากท่อ แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ก็มีการเฝ้าระแวงอยู่ว่าจะยังไงดีจะมีการ แต่ว่านุ้ยก็เตรียมพร้อมไว้แล้วล่ะค่ะ ถ้าว่าจะต้องออกจากพื้นที่ก็ พร้อมที่จะต้องออกอย่างเงี้ยค่ะ อยู่แถวเสนาค่ะ
ระดับตำบลนางงามมาเช่นกัน
การกระสอบทรายหรือตั้งกำแพงไว้
ต้อนรับนะ
มีค่ะ ก็คือว่ามีสร้างกระสอบทราย แล้วก็มีแนวกั้น แล้วก็
ท่อ
ปอนเขาก็ไปช่วยอุดท่อที่บ้าน
ท่ออุดส้วม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
หรือที่บ้านมีแบบผลกระทบ
ครับ ก็ที่ร้านอีกประมาณ2 กิโลเมตรก็คงจะถึงแล้วครับ
อืม
ก็คลองหลังร้านก็ขึ้นแล้วตรงเกษตรนวมินทร์ครับ
โอ้
ส่วนที่บ้านยังค่อนข้างไกลอยู่เพราะว่าอยู่แถวรัชดาครับ
มีผลกระทบอะไรกับงานไหมคะอย่างพี่นุ้ยเองมีผลกระทบกับงานไหมในวงการอะไร
ก็แน่นอนเลยค่ะก็อีเวนต์ก็เลื่อนนะคะตอนแรกเลื่อนมาต้นพฤศจิกาก็เลื่อนจากต้นพฤศจิกาไปกลางพฤศจิกาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเลื่อนจากกลางพฤศจิกาไปอีกหรือเปล่านะคะบางงานก็เหมือนกับว่าถ้ามันเลยไปมากก็ไม่จัดดีกว่าอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วกับพี่ปอนล่ะครับธุรกิจเป็นไงบ้าง
ครับ
กี่สาขาแล้ว
ก็ ตอนนี้ปิดไป6 สาขาแล้วครับ ก็ ก็ลำบากครับเพราะว่ามีพนักงานหลายคนที่ตอนนี้ไม่ได้มีงานทำเราก็ ช่วยเขาให้ไปอยู่ตามสาขาต่างๆแต่มันก็ เขาโดนปิดจากสาขาทางภาคเหนือของกรุงเทพใช่ไหมครับก็ต้องเดินทางไปที่สาขาอื่นก็เดินทางก็ลำบากแล้วบ้านพวกนี้ก็ท่วมอีกต่างหาก เราก็ช่วยเต็มที่ครับแล้วก็ ให้เงินสปอนเซอร์พนักงานที่บ้านมีปัญหา
<laughs> คือตอนนี้6สาขาก็ปิดแล้วก็ไปตั้งครัว ให้สำหรับผู้ประสบภัยด้วยแล้วก็ช่วยเหลือพนักงานตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็
ยอดขายก็ตกเยอะมากช่วงนี้
แต่ว่าก็ช่วยกัน
แต่ก็เป็นกันหมดละครับพวกร้านอาหารที่อยู่ใน กรุงเทพช่วงนี้นะครับ supply ก็ไม่ค่อยมีอาหาร
อ๋อใช่กระเทียมที่จะมาทำซอสอย่างเงี้ยเนาะ ของวัตถุดิบเงี้ยค่ะ
วัตถุดิบหายาก
ก็หายาก
ราคาแพง
ใช่
ก็มีผลกระทบพอสมควรเลยเนาะ
ฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็เอาวิกฤตเป็นโอกาสนะคะถ้าเกิดน้ำยังท่วมอีกนานๆก็ตอนนี้ก็มี plan ว่าจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาจริงหรือเปล่า
ต่อเรือ ต่อเรือ <laughs> ถ้าว่าจะท่วมนานๆนะนุ้ยบอกเอาล่ะเราเริ่มต้นจากว่าอยู่บนเรือเลยแจกก่อน ถ้านานกว่านี้อาจจะต้องขาย
อาฝากให้กำลังใจผู้
ค่ะ
อ่าค่ะ
ประสบภัยหนะครับ
อ้าวยังไงก็ผู้ประสบภัยนะคะคนไทยนุ้ยเชื่อว่าไม่ว่าปริมาณน้ำมาแค่ไหนนะคะน้ำใจคนไทยมีมากกว่านั้นนะคะยังไงก็ยังย้ำเหมือนเดิมค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสู้ๆค่ะ
พี่นุ้ยคะอันนี้งานก็เลื่อนไปเยอะเยอะเยอะ
ค่ะ
พอน้ำท่วมแล้วอย่างอื่นก็ต้องเลื่อนด้วยที่ต้องถามกันบ่อยๆงานแต่งอะไรอย่างนี้เลื่อนหนักกว่าเดิมไหมไกลกว่าเดิมไหมพี่
พี่ปอนว่าไงครับ
ฮะแล้วเขาบอกให้ลดน้ำหนักนะครับตั้งแต่ไปช่วยขนกระสอบทรายเนี่ยน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอา <laughs> เพราะขนกระสอบทรายไปช่วยตักที่คลองหกวาไปช่วยกันมานี่เหนื่อยมากแล้วก็ทานเยอะมาก กลายเป็นลดไปได้6 โลตอนนี้ขึ้นมา3แล้วมั้งครับ
พอใจไหม
ก็โอเคถือว่าไปช่วยน้ำท่วม
อ่า
ก็เอารุ่มมารวยให้
โยนให้
ถือว่าทำดีอะไรนะคะ
30ลดลงมาเป็นเท่าไหร่ดี
30ก็ตอนนี้ก็ลดเท่าไหร่ก็ได้ละ
แสดงว่าตอนนี้ไม่เอาเรื่องน้ำหนักแล้วรอน้ำลดทีเดียวเลย
<laughs> รอน้ำลด รอน้ำลดแล้วก็รออะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะว่าจะพร้อมไหมอะไรเงี้ยค่ะความจริงคือถ้าพร้อมก็ต้องพร้อมกันทั้งคู่
แต่ที่ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าปีหน้าหรือยังไม่พร้อมหรือ
<laughs> ยังค่ะก็หลายๆอย่างเพราะว่าดูแล้วว่าถ้าเกิดจะสร้างครอบครัวอย่างเงี้ยเราเองก็ต้องมีพื้นฐานของเราด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็มีธุรกิจของเขาเราก็อยากจะมีเป็นธุรกิจของเรานอกจากว่างานที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
หลายคนก็ลุ้นอยู่
โอ้ยขอบคุณค่ะก็ขอบคุณที่ช่วยลุ้นกันนะคะขอบคุณที่เชียร์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจค่ะแต่ว่าก็ยังไงก็เรื่องของอนาคตก็เดี๋ยวต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อีกนิดนึง
ใช่ไหมคะพี่ปอน
ครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ